โอ้เซอร์ไพรส์นะฮะ
ถูกต้องเลยค่ะเนี่ยเรียกว่ายอมรับตรงๆ เป็นหนุ่มคลั่งรักสำหรับแจ็ค แฟนฉันค่ะหลังจากเจ้าตัวได้ลงรูปคู่แฟนสาวที่ชื่อว่าน้องหญิงนี่เลย ซึ่งแจ็คเนี่ยนะคะเผยว่าจริงๆแล้วมันเป็นความตั้งใจของตนเอง เพราะศึกษาดูใจรักครั้งนี้มาเป็นปีแล้ว และที่สำคัญเวลาที่อยู่ด้วยกันนั้น มันก็ทำให้แจ็คยิ้มได้เสมอ ส่วนเรื่องของอนาคตก็อยากให้รักครั้งนี้สมบูรณ์แบบที่สุด แม้อายุจะห่างกันถึง 7 ปี แต่ความรักครั้งนี้ก็ไม่มีสะดุดค่ะ
และรวมไปถึง Black Amber ครับ พร้อมที่จะเนรมิต
เขาดูแบบ ไม่เคยทำให้เราแบบ เสียใจอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยขอบคุณที่แบบว่า เธอแบบทนเราได้อะไรเงี้ย
แสดงว่า1 ปีที่ผ่านมาเวลาไปไหนมาไหนเวลาคนแบบมาหาพี่แจ็คอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบชินแล้วใช่ไหมคะ
เขาก็ เวลาเขาเห็นเราลงน้ำ
อา
ในรายการเขาก็แบบ
อาๆ
เฮ้ย เขาแยกแยะได้ว่างานอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้แบบเตลิดอะไรอยู่แล้วเรามืออาชีพเราแบบ
อา อืม อืม
พอลงน้ำกับสาวๆแล้วก็จะแบบ พอคัดปุ๊บเราก็แยกย้าย
น้องเขาขี้หึงไหมคะ
ไม่นะฮะเขาเข้าใจได้ว่างานคืองานนะครับก็ รายงานนะรายงานว่าแบบว่าเหมือนแบบ
อา
เสร็จแล้วนะอะไรเงี้ยหรือบางทีอาจจะให้เขาไปด้วยครับเพื่อเป็นความเชื่อใจว่า เฮ้ยเรา ก็มีเหตุผลของเรานะอะไรเงี้ยเพราะเราต้องทำงานเลี้ยงเงินดูแลพ่อแม่
อืม
เรายังไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้น
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ